มาดูสาเหตุและปัญหาการรั่วซึมของบ้านนี้ครับว่าเกิดมาจากสาเหตุอะไรนะครับ โดยเฉพาะบ้านหลังนี้นะครับเป็นงานที่ทางบริษัทผมมาทำแล้วเคลมไปนะครับ ไม่หายนะครับ ผมให้ชุดช่างหลังคาของบริษัทมาเคลมไปแล้วสองครั้งนะไม่หาย เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าเกิดปัญหาจากอะไร เดี๋ยวเราจะไล่ทีละ step ขั้นตอนกันเลยนะครับ ก็แล้วก็จะได้เข้าใจว่าบางครั้งการทำงานเนี่ยเรามอบหมาย ให้ลูกน้องนะ แต่ถ้าไม่มีการตรวจสอบที่ดีพอจะเกิดปัญหาเหมือนบ้านหลังนี้นะครับ ที่ผมเจอปัญหาอยู่ แต่ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าภายใต้มาตรฐานของบริษัทเรานะครับ การรับประกันงานไม่ว่าจะเกิดปัญหาแค่ไหน นะครับ ทางบริษัทนะครับจะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้นะครับ ไม่มีการเทงาน ไม่มีการทิ้งงานนะครับนะครับ เพราะว่ามันอยู่ภายใต้มาตรฐานของเรานะครับ อันนี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับ หลายๆคลิปที่เห็นผมทำงานก็จะเห็นได้ว่าผมกำชับทีมงานย้ำนักย้ำหนานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ความผิดพลาดมันก็ยังเกิดขึ้นหนึ่งเลยเกิดจากตัวบุคคลนะครับ ซึ่งบางครั้งเป็นคนไม่ละเอียดนะครับ และใช้ให้ทำในสิ่งที่ มันไม่มันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่ด้วยนิสัยของคนนะครับ ไม่ว่างานจะยากหรือจะง่ายจะเน้นช่วยไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่างานนี้นะครับ เกิดปัญหาจากอะไรนะครับ ด้านหน้าของท่านผู้ชมนะครับ ที่เกิดปัญหา อันนี้อาจจะไม่ใช่ปัญหาที่รั่วหนักนะครับ แต่คือหนึ่งในปัญหาของการรั่ว เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ ผมให้ดูนะครับ หลังคารอนเจ็ดหกศูนย์เนี่ย จากหลังรอนตรงนี้ถึงตรงนี้นะแต่ละโรงงานลูกรีดจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นจากกลางถึงกลางของหลังรอนทั้งสองอันเนี่ยนะครับ อาจจะอยู่ที่ สิบเก้าถึง สิบเก้าจุดห้า นะครับ หลังนี้ผมวัดแล้วครับได้ สิบเก้า เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นกลางหลังรอนนะครับ จากตรงกลางนี้นะครับ เมื่อมี flashing ปิดทับนะครับ ก็ต้องวัดอ้างมาตรงนี้ สิบเก้า เซน และเวลาวัดมาอ้างมา สิบเก้า เซน เวลาการยิงที่ดีที่สุดก็คือการดีดเตาและยิง จะเห็นว่าแนวหัวสกรูนี้ไม่ตรงนะ ไม่ตรงครับ เยื้องไปเยื้องมานั่นก็แปลว่าอาจจะยิงลงที่ตัวของเอ่อท้องรอนนะครับอ่ะเดี๋ยวช่างเหน่งลองงัดขึ้น อ่ะงัดขึ้น เดี๋ยวดูบางส่วนนะครับ นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมให้ช่างเหน่งงัด อ่ะนะครับ อ่ะมี นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมตามไป นี่ครับ การยิงเนี่ย เนี่ยไม่ยังยังถือว่าไม่ผิดนะ แต่อย่างเงี้ยถือว่าไม่โอเคนะยิงหมิ่น แล้วดูตัวนี้ครับ อ่ะตัวตัวนี้ครับหมิ่นเกือบหลุดท้องรอนนะ อันนี้ก็จะเห็นว่ายิงเกือบจะหลุดนะครับ แต่ยังไม่หลุดนะครับ แต่อย่างเงี้ยต้องแก้ไหมต้องแก้ไม่เรียบร้อยนะครับ ไม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปนะครับ อันนี้เป็นทีมงานของของผมเองนะ ซึ่งชุดนี้ก็ออกไปแล้วนะทั้งชุดนะครับ ออกไปแล้ว เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปครับ จุดต่อไปก็อันนี้มีปัญหาของงานในส่วนของผมให้ดูตรงนี้ ก็จะเป็นงานผนังรั่วซึมนะครับ งานผนังรั่วซึม งานผนังรั่วซึม อันนี้นะครับ ให้มาเช็คแล้วนะครับ มีการปิดผนังตรงนี้นะครับซึ่งก็ปิดลักษณะนี้ก็ถือว่าดีไหมดีนะครับเรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยก็ไม่มีปัญหาเรื่องของจุดนี้นะครับแต่ปิดจุดนี้ดีแต่ยังเกิดปัญหาการรั่วนะครับสาเหตุที่รั่วนะครับเพราะว่ามาทำผนังแล้วนะครับ มีการเช็คแล้วนะครับแต่เช็คแล้วผนังรั่วแต่รั่วในที่นี้พูดว่ารั่วในภาพรวมนะครับแต่ไม่ได้มีการเทสหรือว่าทดสอบนะครับว่าเกิดจากอะไรอันนี้ผมจะบอกจุดเปราะเลยนะเพื่อให้รวดเร็วต่อการทำงานจุดเปราะลักษณะผนังนี้นะครับ จะเกิดปัญหาช่วงคานนะครับอ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อนว่าเกิดปัญหาช่วงคานยังไงเดี๋ยวอธิบายต่อนะดูนะครับผนังนี้จะมีการใส่ ตัวตัวยูพลาสติกนะครับเป็นร่องพลาสติกนะครับแล้วฝังไปนะครับเพื่อที่ร่องตัวนี้นะครับเป็นร่องบังคับรอยแตกแล้วก็เป็นร่องบังคับรอยฉาบเมื่อใส่ร่องนี้ไปนะครับทำให้ช่างฉาบปูนต้องฉาบเสมอร่องตัวยู นะครับเพราะฉะนั้นมันจะได้ผิวที่เรียบเนียนแล้วก็ได้ร่องบังคับรอยแตกแต่ปัญหาก็จะเกิดคือร่องรอยแตกนี้จะไปเพิ่มปัญหาในเรื่องของการรั่วซึมนั่นหมายความว่าปกติ ช่างจะฉาบผนังหนาที่หนึ่งเซนติเมตรใช่ไหมครับพอฉาบผนังหนาที่หนึ่งเซนติเมตรร่องเนี่ยก็จะมีความหนา อ่าอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนเหมือนกันนั่นเท่ากับว่าถ้าฉาบหนึ่งเซนหรือหนึ่งเซนครึ่งกรณีฉาบหนึ่งเซนแปลว่าด้านหลังพลาสติกนี้ไม่มีปูนฉาบเลยแปลว่าถ้าน้ำเกาะในพลาสติกตัวยูนี้ก็จะเกิดการรั่วทันทีนั่นเองครับ จุดต่อมาครับด้านหน้านะครับของท่านผู้ชมในกล้องก็จะเห็นว่าเป็นคราบลักษณะของน้ำนะครับ นั่นก็คือนะครับการรั่วบริเวณรอยชักร่องที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับก็จะมองไปที่พื้นฝ้านะครับก็จะเห็นว่ามีรอยหยดบริเวณหน้าคานนะตรงนี้ก็จะมีคราบน้ำไหลบริเวณหน้าคาน น้ำไหลบริเวณหน้าคานนะครับอย่างเงี้ยนะแปลว่ารั่วทั้งแนวนะครับเกาะตามหน้าคานก็คือรอยชักร่องทั้งหมดนั่นแปลว่าถ้าฝนตกนานๆและต่อเนื่องก็จะมีน้ำลงหน้าคานและหยดนะครับตำแหน่งก็จะตรงกับหน้าคานนะครับนี่ครับคือเกิดปัญหาการรั่วนะครับอีกหนึ่งสิ่งข้อผิดพลาดซึ่งเราเจอได้กับหลายๆโครงการก็คือการไม่ฉาบผนังด้านในนะครับ ผนังด้านในทำไมเขาถึงไม่ฉาบผนังด้านในครับ ในทุกๆผู้รับเหมาครับเขาจะคิดว่าเอ้ยตรงนี้มันเลยฝ้าไปแล้วไม่ต้องฉาบหรอกลูกค้าไม่เห็นแต่ลืมไหมครับจุดประสงค์ของการฉาบเนี่ยไม่ใช่ฉาบเพื่อความสวยงามครับเราฉาบเพื่อความแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่ มันอยู่เกินฝ้าไปแล้วจำเป็นต้องฉาบไหม จำเป็นนะครับเหมือนกันครับบางคนที่บอกว่าเอ้ยพื้นผิวเรียบแล้วอิฐมวลเบาเรียบแล้วห้องครัวเคาน์เตอร์ปูกระเบื้องได้เลยปูได้ไหมปูได้ผมไม่เถียงอะแต่ความแข็งแรงมันหายไปถูกไหมครับ ถ้าฉาบฉาบจุดประสงค์ของการฉาบคือการเพิ่มความแข็งแรงให้กับแผงอิฐนะครับกันนะครับแล้วก็จุดรั่วอีกจุดหนึ่งก็นะครับที่มันจะเป็นบริเวณคานแล้วก็บริเวณใต้คานนะครับอันนี้เป็นร่องนะอันนั้นจุดพวกนี้จะเป็นจุดที่เกิดปัญหาการรั่วได้บ่อยที่สุดอันนี้ผมก็เข้ามาแก้ปัญหาและเช็คปัญหาให้ดูทั้งหมดแล้วครับ โดยหลังนี้ก็เจอปัญหาการทำงานจาก ความผิดพลาดของรายละเอียดนะครับ หรือว่าปัญหาจากงานแล้วก็ปัญหาจากคนนะครับซึ่งอันนี้ก็น้อมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า บุคลากรเนี่ยนะครับเรามุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานอบรมถ่ายทอดสอนบอกนะครับจี้นะครับมีการตำหนิถึงการทำงานไม่ดีนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าเราจะกำชับนักกำชับหนายังไงก็เกิดปัญหาได้อันนี้ก็ให้นึกถึงตัวผมเป็นหลักนะครับก็คือเนี่ยครับงานเอ่อถ้าลูกน้องนะครับ นะครับ เราไว้ใจมากเลยนะครับ ให้ตรวจสอบให้หัวหน้างานตรวจสอบแต่ตรวจสอบแล้วงานก็ยังไม่มีคุณภาพนะครับบางครั้งอาจจะมาปัญหาอาจจะมาจากความเกรงใจของหัวหน้าช่างบางครั้งลูกน้องหรือว่าหัวหน้าช่างจะอาจจะอาวุโสน้อยกว่านะครับลูกน้องอาวุโสมากกว่าทำให้หัวหน้างานเนี่ยไม่สามารถกำชับ นะผู้ปฏิบัติงานได้ดีหรือว่าช่างได้ดีก็ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความผิดพลาดของตัวผมเองแล้วก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ตัวผมเองต้องนำไปปรับปรุงและแก้ไขแล้วก็กำชับตรงนี้ให้ดีกว่าเดิมครับวันนี้ก็ต้องฝากติดตามผลงานบริษัท BU Homeservice ครับซ่อมสร้างต่อเติมบ้านเป็นเรื่องง่ายสวัสดี